เบื้องว่าไผ่ซองเฟซเฮาเพื่อนๆสามารถกวดสอบได้ด้วยตัวเพื่อนๆเองขั้นตอนง่ายๆด้วยมือถือก็สบายดีน้องเพื่อนๆทุกคนภายในคลิปนี้แอดกอจะมาสอนเกี่ยวกับการซองเฟสเนาะซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาอยากจะหู้เหงะว่าแม่นไผ ทีแอปสองเฟซทาหรือว่าเบิ้งเฟซฮาเนาะให้เพื่อนๆเนานะทำตามคลิปทุกขั้นตอนให้จบเนาะก่อนที่เพื่อน,เพ,อนเพื่อนจะไปรับชมและปฏิบัติตามกันเนาะขอให้เพื่อนเพื่อนเนาะอ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซนะับสไคร้เนาะและกดกระดิง่งแจง้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แกแอปเนาะเมื่อเพื่อนพร้อมๆแล้วก็ไปรับชมทำกันเลย ก่อนอื่นเราให้เพื่อนๆนเข้ามาที่ g Google Chrome เนาะก็คือเบราว์เซอร์กูเกิลโฉแล้วให้เพื่อนๆนเข้าไปที่ Facebook เลย Facebook ของเพื่อนเพื่อนเองนั่นแหละเนาะซึ่งในนี้แอดจะเคยล็อกอิน Facebook ผ่าน g Google c h r o m e แล้วมันก็จะปรากฏหน้าต่างตัวนี้ให้เนาะก็คือหน้าต่างของ Facebook นี่เลยเมื่อเพื่อนๆยังบหันได้ล็อกอินก็ให้เพื่อนๆล็อกอินก่อนเนาะแล้วก็เข้าไปที่หน้า Facebook ของเขา เมื่อเข้ามาในหน้า Facebook ของเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกไปที่จุด3จุดตัวนี้คลิก3จุดแล้วก็กดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาแล้วก้อยเพื่อนๆเ,เนะาะมันเลือกในที่หน้าเว็บไซต์เวอร์ชันดิคทอปนี้เนาะจะให้มันเป็นในโหมดของคอมพิวเตอร์กอนเนาะเมื่อเข้ามาเป็นแบบนี้แล้วเนาะเมื่อมา เมื่อเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะเข้าหน้าต่างมาแบบหน้าเด็คท็อปเนาะก็คือมันจะยังบรสมบูรณ์ปายในเนาะก็คือเพื่อนๆคลิกเข้าไปที่แท็บการค้นหาเนาะพิมพ์ทีวีเว็บเนาะแล้วให้เลือกไปที่ประก,กาศนี่เนาะก็คือบิ๊กตัวนี้คลิกเข้าไปในนี้เนาะมันก็จะปรากฏการแก้ไขให้เราเนาะให้เ,เพื่อนๆเนาะเลื่อนไปที่ตัวที่แรกเลยเนาะ ก็คืออยู่ต้นๆนี้เลยก็คือตัวหน้าชุดนี้เลยแล้วเพื่อนเนาะคิดใจตัวเนี้ยให้ลบตัว M ออกแล้วก็ให้เติม War w w w เนาะสามตัวเข้าไปคือ AW เนาะ w เนะนะสามตัวเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆพิมพ์ตามแอดเลยเนาะคือขึ้นมาตามนี้ View ขีด o r t เนาะ s o u r c e เนาะแล้วก็สองจำเนาะเท่ากับสองจำนี้แล้วเพืเพื่อนเนาะคลิกไปเลยแล้วก็รอท่าแบบนึงเนาะอ่ะเมื่อคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้เนาะขึ้นหน้าต่างมาประมาณนี้ แล้วให้เพื่อนๆคิดไปที่จุดสจุดก็แล้วมาให้เลือกคำว่าค้นหาในหน้าเว็บตัวนี้เนาะปิ๊แล้วก็ให้เพื่อนๆเนาะพิมพ์ตามแอดเลย i n i t i e l c h ทีก็คือเซตนะฮะ AT เนาะแล้วก็เป็นเนาะ F R I E N เฟนเฟนลิสเนาะก็คือ L อ uh, ่ N T S L S i s t แล้วก็กดค้นหาไปเลยเนาะเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นมานี้เนาะซึ่งเพื่อนเพื่อนเห็นตัวเลขนี้เนาะเนี่ยมันจะเป็นเลขนี่หลายหลักนี่ก็คือตัวเลขนี้ก็คือจะเป็นพวกหรือว่าบุคคลเนาะที่ซ่องเฟซเราเนาะมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดนี่นเนาะเขาจะลองคัดลอกตัวใดต,ตัวหนึ่งไปวางเนาะก็คืออดจะขคอคัดลอกตัวนี้ไงเนาะให้เพื่อนคัดลอกไปเลย เมื่อคัดลอกไปแล้วให้เนาะคลิกเข้ามาที่ตัวค้นหาเนาะเว็บนี่คือกาเนาะคลิกเข้าไปบ,บ้ันนึงเลยแล้วให้เพื่อนเพื่อนแก้กไขแก้กไขตัวนี้แล้วก็ลบออกเลยเนาะหรือว่าเพื่อนเพื่อนอสามารถพิมพ์ว้เว็บแล้วก็เอาตัวเลขวางลงไปเลยได้เนาะซึ่งแอดจะคอลบเอาเนาะคานพิมพ์ แอดว่าพิมพ์ไว้ก่อนนะเนาะอ่ะเนาะมันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่ะแล้วให้เพื่อนเนาะวางลงไปเลยวางตัวที่คัดลอกมาเมื่อกี้เนาะ,นะวางตัวเลขลงไปแล้วก็ให้น็คค้นหาไปเลย รอแป๊บนึงเนาะนเนาะมันก็จะขึ้นมาหน้าเฟซของอคนที่ซ่องเฟซเขาเนาะก็คือจะตัวนี้เนาะเป็นเฟซของบุคคลน,นั้นก็คือแอดจตอคอเบอร์เนาะบุของบุคคลเนาะที่ที่เขาเนาะก็คือแอดจตอคอเบอร์ไว้เนาะก็จบลงไปแล้วในการกวดสอบบ,งบังว่า เมนไทแอปซองเฟสเฮาหรือว่าก็จะมีขั้นตอนเอาซับซ้อนนิดนึงเนาะซึ่งแอดว่าก็จะโบยยากแล้วก็บง่ายเกินไปแล้วเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็แอดก็จะขอเพียงเท่านี้เนาะซึ่งเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถ้าเพื่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบระพาดคลิปใหม่ๆเนาะขอขอบใจเนาะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแอด